สวัสดีครับ วันนี้หลวงวิทย์ sorawit channel คิดถูกคิดผิดเล่าสู่กันฟังครับวันนี้หลวงวิทย์พามาเที่ยว
เก้าหนาวเลยนะ
วันสงขลาครับ 10 มีนาคมครับประจำทุกปีครับเป็นงานประจำปีของสงขลาครับ 10 มีนาคมเป็นวันสงขลาครับมาดูว่าเขามีอะไรมีของกินหลากหลายครับของดีประจำอำเภอสงขลา 16 อำเภอขนของดีของเด่นของดังประจำอำเภอมาพามางานนี้ครับมาดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้เรามากัน ตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยเขาก็จัดกันยังไม่เสร็จทีไม่ปกติต้องมาสัก6 โมงถึง2 ทุ่มก็มีการละเล่นแสดงวันนี้มาบูธแรกอะไรนี่สิงหานครนั่นบอกสิงหานคร ของดีประจำอำเภอ ของดีประจำท้องถิ่นของชุมชนก็มาประชันกันครับวันนี้เป็นวันสงขลาก็ประกาศได้เป็นวันนี่นาม่วงนาม่วงประกาศได้เป็นวันสงขลาคือเป็นวันประจำปีของสงขลาครับ บรรจุเป็นวัน สงขลาวันประจำปีครับมีของดีของชุมชนเขามาให้ชมกัน
ชุดนี้ไม่ทราบว่าจะไปวิ่งหรือว่าจะไปแอโรบิกแดนหรือว่าจะไป
มีของกินหลากหลายครับนี่ข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งครับมาตอนบายๆนี้ร้านค้ายังไม่
อะไรเด่น ตรง่นี้นะครับโอเค มาแล้วครับทีม
เสร็จสมบูรณ์นะครับ
สาว 20,000 ปี
ร้านค้าเสร็จสมบูรณ์คงคึกคักน่าดูคืนนี้นะใครอยู่
ปีนี้พอใส่เสื้อนี้แล้วไม่โฆษณาไม่ได้สนับสนุนโดยสสสันเพชรบุญยมณี
ใกล้ๆเคียงๆมาเที่ยวกันได้เมืองสงขลาครับ วันนี้ เป็นวันสงขลามาดูของกินมากินโรตี
line dance นะครับชมรม line dance ของสนามติมหรือเปล่าเนี่ย ผมเห็นประจำใกล้ๆอัฒจันทร์ตรงนั้นแหละ
มัตตบะใบตงใบเตยของดีท้องถิ่นมากมายครับมาเที่ยวมาชมกันได้มัตตบะใบเตยโรตีโอ้โหได้น้ำอัญชันโอ้หวานเจี๊ยบชื่นใจครับชื่นใจสายหวานไม่ควรพลาด
นะครับชอบเต้นตอนประมาณ6 โมงโลเพโพเพเริ่มครับ แน่นอนครับเมืองสิงขอนเมืองสิงกร และก็สร้างตั้งแต่สมัยปลายนะครับปลายกรุง ศรีอยุธยานะครับสร้าง
ตาม
ครับงาน
ขึ้นเมื่อ
ไปได้ปะ
นี้ของหวานเพียบเลยครับ
สมัยปลายกรุง
น้องจะรู้เหรอ
ดูครับ ข้าวหลามก็มีครับข้าวหลาม
เดี๋ยวในใต้ก็ต้องน้องเหรอ
นี่ข้าวหลามหนมจอรูก็มีครับหนมจอรูหนมเจาะหูนี่ของดีประจำภาคสินค้าชุมชนตรงนี้อะไรอำเภอควนเนียงอำเภอควนเนียงเขามีอะไรเดี๋ยวแวะมาดูได้โอ้โหไปอำเภอไหนของหวานเยอะแยะหมดครับ
อำเภอควนเนียง
มีแต่ของหวานสายหวานไม่ควรพลาดครับกินแล้วนี่ก็มาเห็นนกเขาชวาก็ ต้องอำเภอจะนะแน่นอนครับอำเภอจะนะ ของดีของจะนะคือนกเขาชวาเสียงครับขึ้นชื่อลือชา นกเขาชวาเสียงไหนนั้นก็มีไก่ครับมาตะล็อกฐานะนี้ต่อไปฐานะนี้เทพาครับเทพาของดีเขามีอะไรไก่ทอดเทพา นี่และนี่ข้าวนี่ก็มีชื่อเสียงครับลองชิมดูสักกล่องอร่อยครับเมื่อกี้ชิมไปดูแล้วข้าวดอกลาย
ก้าวได้ยัง
เขาบอกของดีชุมชนเทพาครับเดี๋ยวซื้อกลับบ้านอีกกล่องนี่กว่านี่สองคนนี้ก็ซื้อสองเที่ยวแล้วนะซื้อไปสองกล่องแล้วดูดน้ำหวานจวบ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 โอ้โหรักษาสุขภาพกันด้วยงานนี้ของหวานเพียบเลยครับ
เก้า ก็อยากก้าวได้เหรอ
นี่ข้าวดอกลายของดีชุมชนเทพาครับเมื่อกี้ลองกินไปกล่องโอ้โหรสชาติ แปลกใหม่เลยครับอร่อยครับอร่อยเป็นสินค้าชุมชนไปสบ้าย้อยครับสบ้าย้อยสบ้าย้อยเขามีอะไรโอ้โหไปล็อกไหนเน้นแต่ของหวานครับ ของหวานของหวานเยอะครับโอ้โหมาเจอขนมอะไรขนมกวนขนม
น้องอะไรน้ องตัดเลย น้องกวนนะ
ตัดขนมอะไรเขาเรียก นะ ขนมกวนหรือว่าโอ้สายหวานทั้งนั้นโอ้โหนี่แหละสงขลาคนต้นแบบแล้วครับ มีประวัติของบุคคลสำคัญในสงขลาครับประกาศเป็นบุคคลสำคัญประจำปีนี่เขามีเวทีครับเวทีที่หน้าพิพิธภัณฑ์ครับ มีการละเล่นคืนนี้มีการแสดงหลากหลายเยอะแยะหมดครับเขามีเวทีอยู่ครับเขาแสดงตอนค่ำๆหน่อยครับ เรามาตอนนี้ตอนบ่ายแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับตอนนี้ก็จัดให้เสร็จทีก็หาของหวานกินกันก่อนครับขนมไทยโบราณ ขนมจู้จุนขนมพิมพ์ขนมเอาสารพัดของหวานเลยครับโอ้นี่ขนมครกชาววังครับ
อะไรน้องกลอกเหรอ โอ้น้องกลอก
นี่เห็นไหม ขนมครกชาววัง
เจ้าว่างแล้ว
ก็ของหวานเหมือนกันนะครับกินแล้วหวานแล้วอ้วนตุ้ยแล้วคนซื้อแต่ละคนดูหุ่นคนซื้อแต่ละคนก็รู้นะครับว่าชอบของหวานแน่นอน นี่ของกินเยอะแยะหมดโอ้ขนมจากก็มีไม่ควรพลาดครับสินค้าชุมชนเยอะแยะก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ไม่เอากล้องร้อยละ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
เออ
นี่ใครชอบสาย
ไม่เอากล้องร้อยละนะ
โบราณโบราณไม่ควรพลาดก๋วยเตี๋ยวโบราณครับซื้อมาหนึ่งกล่องแล้วโอ้กินเลยกินเลยเห็นไหมบรรยากาศ
ร้อยมา ไม่เอา
โอ้โหของกินหลากหลายเยอะแยะครับ
ของเดี๋ยวร้อยไม่ใช่มีร้อยเปลือก
เสียอย่างเดียวเจ้าภาพก็ไม่จัดโต๊ะให้นั่งกินครับเดี๋ยวคืนนี้การละเล่นเยอะแยะหมดครับนี่น้องๆก็เตรียมพร้อมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็หลวงวิทย์พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ